ประการการใหม่ มีดีอย่างไร ทั่วแคว้นแดนไทย
ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ ได้จัดเตรียมสถานที่จัดเตรียมเรือไฟโบราณ กระทงโบราณนะครับ เพื่อต้อนรับคณะที่เดินทางมาในวันนี้นะครับ ถือว่าเป็นปีที่2นะครับที่ทางหมู่บ้านอูบมุง
สวัสดีครับ อยู่ที่บ้านอุโมงค์ อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบล ครับผม มาร่วมงานไหลเรือไฟของชาวบ้านอุโมงค์นะครับมื้อนี้จะพาพี่น้องไปชมบรรยากาศในงานลำบวงสรวงของชาวอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบล ที่สวยงามและยิ่งใหญ่นะครับตะการตา นะครับสุดอลังการ ในงานไหลเรือไฟ ของชาวบ้านอุโมงค์และชาวอำเภอเขมราฐ ครับผมก็จะพาพี่น้องไปชมบรรยากาศ ในงานกันยาวๆครับมื้อนี้ ไปชมบรรยากาศในงานกันได้เลยครับ
ทำงานเพิ่นจะเริ่มจักโมงครับกี่โมงครับ
6 โมงจ้ะจังไงนี่แหละ18 นาฬิกา
นะครับทางเทศบาลของเรานะครับ ได้จัดจุดอำนวยความสะดวกไว้กับทุกท่านนะครับ บริเวณร้านค้าทางเข้านะครับผมโดยไม่มีค่าบริการนะครับ วันนี้ไม่มีค่าบริการนะครับ ท่านสามารถเข้าบริการได้นะครับ เข้าใช้บริการได้นะครับผม
ด้านหน้าทางเข้านะคะตรง
เป็นจุดร้านค้า
ลงทะเบียนนะคะ ด้านซ้ายมือใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม ทางด้านซ้ายมือตรงทางเข้าเลยนะครับ วันนี้ไม่มีค่าบริการนะครับผมนะครับขอบคุณครับ
มาแล้วมาแล้วสาวน้อยเพชรลำโขงค่ะ เบิ่งเอาเด้อค่ะ ลูกหลานผู้ใดก็เบิ่งเอาค่ะ จักจำลูกจำหลานได้บ่ ลูกหลานงามงามค่ะ
คืองาม เนี่ย คืองามเลยนะ มึงที่พาคืองามเลยนะ นางรำมาจากบ้านไหนครับ บ้านโนนเตาถ่าน
นะคะ ในพื้นที่แห่งนี้นะคะ ร่วมสร้างประวัติศาสตร์นะคะ รำบวงสรวงพญานาคแห่งลุ่มแม่น้ำโขงเมืองเขมราฐธานีด้วยกัน
บ้านไหลเรือไฟจุด
เมื่อพร้อมแล้วนะคะ สาม สอง หนึ่ง ค่ะ
นี้เป็นที่ชุมนุมแห่งดอกโกสุมหรือเจ้าประทุมมา นั้นคือดอกบัวบาน ตระการก้านใบ มีดีอย่างไร ทั่วแคว้นแดนไทย ไม่น้อยหน้าใคร ไม่น้อยหน้าใคร รักษาซึ่งความดีนั้น สุขสันต์เพิ่มพูน อยู่ในแม่น้ำมูล นั้นเมืองอุบล เป็นสุขนิรันดร์ทุกปวงไทย อุบล อุบลราชธานี แม่น้ำสองสี มีปลาแซ่บหลาย หาดทรายแก่งหินถิ่นไทยทวยราษฎร์ เมืองนักปราชญ์ฉลาดภูมิปัญญา ขอเชิญพี่น้องทั้งหลายที่ท่อง เว้ากะม่วนกะงามถูกใจ
มักหลายๆ สาวเมืองบัวบาน คนงามเจ้าอยู่บ้านใด อ้ายสิขอตามไป ได้บ่คนสวย
อยู่เดชอุดม
บ้านเจ้าแก้มกล้วยนวล
อยู่เมืองโขงเจียม อยู่ที่เมืองเขื่องใน
เจ้าจะอยู่ไสสิขอตามไป ได้บ่คนงาม
อุบลราชธานี แม่น้ำสองสี มีปลาแซ่บหลาย มีหาดหินหาดดินแก่งทราย มีหาดหินหาดดินแก่งทราย ท่านจะสุขหลายๆ เชิญแวะถิ่นเมืองอุบล อุบลราชธานี แม่น้ำสองสี มีปลาแซ่บหลาย ม มีหาดหินหาดดินแก่นทราย มีหาดหินหาดดินแก่นทราย ท่านจะสุขไหลลา เชิญมาเที่ยวเมืองอุบล
นี่เป็นจุดนี่ของนี่เขาเจ้างานให้กันออกพรรษากันนี่ ตามจริงเขาเจ้าออกนำหลังมื้อหนึ่งนะ ฝั่งลาวนั่น
ครับ งานเพิ่นจัดฮอดมื้อใดครับนี่
มื้อวันที่ เริ่มวันที่ 28 ฮอดวันที่ 1 ครับ
อยู่
มื้อนี้เป็นวันที่ 29
อยู่บ้านหยังครับ
บ้านอูบมุง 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 อำเภอเขมราฐครับ
ตำบล
ตำบลเขมราฐ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีครับ
ครับ
เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรตินะครับ นักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ ร่วมชมกระทงสายลายเกล็ดพญานาคนะครับ แห่งลุ่มน้ำโขงเมืองเขมราฐธานีของเรานะครับผม วันนี้ได้ลอยมานะครับ จำนวน 3,230 ดวงนะครับ
ร่วมงานชมงานในวันนี้นะคะ วันนี้นะคะทางเทศบาลตำบลเทพวงศานะคะ ได้ปล่อยนะคะกระทงโบราณนะคะ วันนี้ทั้งหมด 3,231 กระทงนะคะ ตอนนี้บรรยากาศที่ริมฝั่งโขงนะคะ ลุ่มน้ำโขงของเรานะคะ สวยงามมากนะคะ ระยิบระยับไปด้วยกระทงสายนะคะ ทั้งหมด 3,000 กว่าดวงนะคะ
ด้านล่างนะครับ ร่วมชมเรือไฟนะครับ เรือไฟโบราณนะครับ ของหมู่บ้านอูบมุง และก็หมู่บ้านที่อยู่ในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลเทพวงศานะครับ วันนี้นะครับ ได้จัดทำนะครับ เพื่องานนี้โดยเฉพาะในวันออกพรรษาเพื่อถวายเป็นพุทธบูชานะครับผม ขอประชาสัมพันธ์นะครับ สำหรับท่านใดที่ดอกไม้ไฟนะครับ ขอให้ระมัดระวังนิดนึง ทิศทางของบั้งไฟที่ท่านเล่นนะครับ ขอความระมัดระวังนิดนึงนะครับ
ค่ะ ในส่วนของการประชาสัมพันธ์นะคะ ในตอนนี้นะคะ ทางเพจ Facebook สำนักงานเทศบาลตำบลเทพวงศาของเรานะคะ ก็กำลังไลฟ์สดนะคะ ขอเชิญทุกท่านนะคะ เข้าร่วมรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ที่เพจ Facebook สำนักงานเทศบาลตำบลเทพวงศา หรือตัวท่านเองนะคะ สามารถไลฟ์สดนะคะ อวด เรียกว่าอวดได้เลยนะคะ ตอนนี้เป็นอัตลักษณ์ของพื้นถิ่นของเรานะคะ ชาวเทพวงศานะคะ การไหลเรือไฟกระทงโบราณนะคะ สวยงามระยิบระยับทั้งลุ่มแม่น้ำโขงในขณะนี้เป็นหนึ่งเดียวในจังหวัดอุบลราชธานีก็ว่าได้ค่ะ
สำหรับเรือไฟนะครับแล้วก็ในบริเวณวัดนะครับ ก็จะมีต้นเทียนนะครับต้นเทียนที่เทศบาลตำบลเทพวงศาของเรานะครับเกี่ยวข้องกับหลวงพ่อองค์ได้ส่งเทียนเข้าประกวดนะครับในกิจกรรมแห่เทียนเข้าพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งประเภทเทียนแกะสลักขนาดกลางนะครับ สำหรับการแสดงต่อไปบนเวทีนะครับ ก็จะเป็นการแสดงของชมรมร้องเล่นเต้นรำนะครับ ของชมรมร้องเล่นเต้นรำชื่อชุดการแสดงประทีปไหลเรือไฟนะครับ ซ้อมมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะครับ นำรถนะครับออกจากสถานที่นะครับ
ค่ะแจ้งเรียนนะคะท่านเจ้าของรถนะคะบอใบไม้รอเรือค่ะ 4311 อุบลราชธานีค่ะ
ครับผม ประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับห้องน้ำนะครับสำหรับแขกหรือว่านักท่องเที่ยวนะครับ ที่มาเดินทางมาท่องเที่ยวนะครับทางเทศบาลของเรานะครับ ได้จัดเตรียมห้องน้ำไว้นะครับ อยู่ตรงบริเวณทางเข้านะครับ เป็นร้านค้านะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับทุกท่านนะครับ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับในวันนี้นะครับ
ค่ะสังเกตง่ายๆนะคะเดินเข้าซุ้มประตูงานเข้ามานะคะจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะเป็นร้านค้านะคะก็จะบริการห้องน้ำนะคะอำนวยความสะดวกให้กับทุกท่านที่มาในงานวันนี้นะคะ
องค์พญานาควันนี้นะครับ เราได้จัดทำองค์พญานาคสีเขียวนะครับ องค์ตัวใหญ่ยาวเลยนะครับ ปีนี้นะครับ เพื่อเป็นการบวงสรวงนะครับ องค์พญานาคแห่งลุ่มน้ำโขงเมืองเขมราฐธานีของเรานะครับ แล้วก็ได้รับฟังเรื่องราวนะครับว่าทุกวันออกพรรษานะครับ บางปีนะครับ ชาวบ้านก็จะเห็นดวงไฟนะครับ ขึ้นบริเวณน่านน้ำลำน้ำโขงของเรานะครับ
เรียกว่าบั้งไฟพญานาค
ใช่แล้วครับ
ที่เขามีที่หนองคายใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
แล้วก็จังหวัดบึงกาฬนอกจากนั้น
หมู่บ้านเราเคยมีนะครับ เคยมีนะครับ
ปีที่แล้วนี่เองนะคะ
ใช่แล้วครับ ได้ฟังคำเล่าเรื่องราว
ทางเจ้าหน้าที่ของเราซึ่งไปปล่อยกระทงสายนะคะตรงต้นจุดตรงนู้นนะคะก็จะได้เห็นเหมือนกันนะคะแต่เห็นได้ยินว่าไม่มีใครกล้าพูด
ใช่แล้วครับ
ซึ่งขึ้นมาประมาณ 2-3 ดวงนะคะให้เราได้เห็นนะคะ
เป็นสิ่งมหัศจรรย์ลึกลับนะครับ บริเวณกลางลำแม่น้ำโขงนะครับ บ้านเราก็มีนะครับอำเภอโขงเจียมก็มีนะครับ แต่บ้านเราก็อาจจะไม่เยอะเหมือนกับจังหวัด หนองคายแล้วก็บึงกาฬนะครับผม ลองสังเกตด้วยกันนะครับ วันนี้ถือว่าบรรยากาศเป็นไปด้วยความเย็นสบายราบรื่นนะครับ อากาศไม่ร้อนจนเกินไปนะครับ นักท่องเที่ยวนะครับก็มากพอสมควรนะครับ ถือว่ามาร่วมเฉลิมฉลองนะครับ เมืองอุบลราชธานีของเรา แล้วก็เมืองเขมราฐธานี แล้วก็เป็นวันออกพรรษานะครับ จุดประทีปเพื่อถวายเป็นพระพุทธบูชาด้วยกันนะครับ
ได้รวด ค่ะได้ขอขมาพระแม่คงคานะคะและก็ได้บวงสรวงพญานาคแห่งลุ่มแม่น้ำโขงเขมราฐธานีของเรานะคะและยังเป็นโอกาสดีค่ะในวันออกพรรษานะคะวันนี้เราได้มาร่วมทำบุญนะคะกราบขอพรพระเจ้าใหญ่องค์หมื่นค่ะ ในที่วัดอุมุนของเรานะคะ ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองนะคะ
การแขกผู้มีเกียรตินะครับ บริเวณด้านหน้าเวทีนะครับ เพื่อเป็นการถ่ายภาพร่วมกันกับท่านผู้รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีอีกครั้งหนึ่งครับผม
ค่ะและยังได้รับเกียรติจากทางท่านสะอาดวงรักนะคะนายอำเภอเขมราชนะคะ ท่านได้ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะคะ ขออนุญาตนะคะทุกท่านนะคะ ถ่ายภาพร่วมเป็นที่ระลึกนะคะ
ใช่แล้วครับวันนี้นะครับได้รับความร่วมมือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชน ส่วนราชการต่างๆนะครับ องค์กรการศึกษาต่างๆ ในเขตจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ หัวหน้าส่วนราชการจากจังหวัดอุบลราชธานีวันนี้ได้ให้เกียรตินะครับกับทางเทศบาลตำบลเทพวงศานะครับ ร่วมงานในวันนี้กันอย่างคับคั่งนะครับ เป็นบรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่นนะครับ เป็นการแสดงถึงอัตลักษณ์และก็ความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ ชุมชนเข้มแข็งนะครับ ตามชายขอบแม่น้ำโขงเทศบาลตำบลเทพวงศาของเรานะครับ ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ ได้จัดเตรียมสถานที่จัดเตรียมเรือไฟโบราณ กระทงโบราณนะครับ เพื่อต้อนรับคณะที่เดินทางมาในวันนี้นะครับ ถือว่าเป็นปีที่2นะครับที่ทางหมู่บ้านอู่บุงร่วมกับเทศบาลตำบลเทพวงศานะครับ แต่เนื่องจากว่านะครับหมู่บ้านของเรานะครับได้จัดประเพณีนี้นะครับมาเป็นระยะเวลาอันยาวนานแล้วนะครับ กระทงสายลายเกศพญานาคนะครับ โดยได้รับความอนุเคราะห์นะครับจากท่านพระครูเขมะสังวราพิยุทธ์นะครับเจ้าอาวาสวัดอุบมุงนะครับเป็นผู้ริเริ่มนะครับในการจัดทำกระทงสายลายเกศพญานาคของเรานะครับ ในปีนี้ถือว่าเป็นปีที่2นะครับที่ร่วมกับเทศบาลตำบลเทพวงศาในการจัดกิจกรรมดีๆ นี้เกิดขึ้นนะครับ
หยัง ไปซื้อแม่